ควักปั๊บปั๊บเลี้ยงไหนปั๊บไปออรอดคือกัน
เออ
ซื้อรถวัตถุ62 63
อืม
โอ้
แต่ว่าเอาเท่านี้ก็เด้อซั่นให้มันแม่นกว่านี้ก็แม่น
โอ
อ่า
้ เอาเป็นจังไดก็พอเป็นจังไดก็
มันถามโอ้ยังพันได้ยังคุ้มเอาอยู่
อืม เออ
อืม
อันใดที่ใบเด้อซั่นนะซื้อเอารถ62 63เลย
โอ้เออ
อืม
ก็เลยมารถ
เอองวด
บ่มีอีกบ่ซั่นบ่อย่าเฝ้า
โอ้งวดที่ผ่านมาบ่คืองวดนี้
งวดนี้ล่ะ
เอ้า
ไปซื้อของไปซื้อน้ำปูน้ำปลา
เอาคือว่างวดหลังจากที่บ่ได้มาตอนเพราะอันนั้นมีเป็นนั่นเนาะอันเรื่องรถเรื่องหยัง
นั่นละ
คือว่าเข้ามาตลอดติ
เขามา เว้นเที่ยนึง
อ่า
เออ
แล้วก็งวดหลังไปหันเขางวดบางนึงนี่เขา
อ่า
เว้นวักไว้เที่ยนึงหั่น
โอ
โอ้
สามง้วดเว้นวรรคงวดหนึ่ง
เท่านั้นครับ
โอ้โทษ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 อืม
อืม
งวดนี้จักสิเขาบ่เขาจักสิเว้นบ่เว้น้
เออ โอ
อ่า
อืม
ยังโม
อ่า
ยังว่า บ่อยากเว้าบ่อยากบอกซุมหมู่นี่ก็ขี่รถไกลมาก็ถาม
เออห้องถามแซ่ว
บ่นั่นแหล้ว
โอ้แต่ว่าขี่ไก่มาปุ๊บจอดจึกเลย
ก็ยังซาเล้งหมู่นั่นน่ะมาแวะวับรถ
อืม
ๆอืม
อืม
ไปแล้วบ่งวดนี้ไปแล้วบ่
เด้อ
เออ
โอ้ยก็ว่าได้วางนั่นแหละว่าซั่นเนาะ
โอ
เอ้อ
อืม เอ้าไม่ยังล่ะ คือโรงเรียนกัน
อืม
มันว่าจังได
โทษแถวไปของผม
<laughs> มาแต่ใส่
อ่า
เออดัง
บาดนี้ฝันไปบาดนี้พออันนั้นฝันไป
อืมเอางวดนี่ว่าจังไดพ่อ อืมคือว่ามาเขียนแล้วได้แล้วว่าสันว่าได้ยินข่าวฟ้าวมาซั่น
เออ
ได้แล้ว
ดิ เฮ้อ
ได้แล้ว
ได้แล้ว อืมฝันจังได
มาอีหลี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 นั่นแหละอัน เรียกสองตัวนี้มาหาศูนย์
หืม เอ้าเป็นไปมาจังไดหาศูนย์นี่เว้าให้ฟังแหน่
เงิน50 บาท
เฮ้อ
เงิน 50 บาท
หือ
เอามาแต่ไสเงิน50 บาทบาทนี่
เขาเอามาให้
โอ้ฝันว่าเขาเจ้าเอาเงินมาให้50 บาท
แม่นก็ยังเขามาถิ่มให้ผมมั่งรถผมเป็นอย่างนั้น
อืม เออ
เอาไปซ่อมเอาวัน
อืม
เออ
บอกทั้ง บนทั้งล่างเป๊ะเลยว่าโอ้ย
โอ
อื้
อืม
อันนี้เอามาให้50
ม
บาทเอง
เออ
อืม
มา50 บาทมันก็ได้550ตัว550ซั่นตัวว่าซั่นดอก
โอ
อืม
ผ้มนำหารบ่
เออ
เออ
เงิน50บ่
เออ
เขาเอามาให้
550 หรือ
ก็บ่เว้าจำพำเพลงอีหยังที่ว่าเอาเงิน50
บ่
บาทมาให้เพราะหยัง
มาว่ากับเอาเงินมาสั่น
เออ
จักเงินหยังนั่นเอาดีให้ผมกำปั๊บตัว
เออว่าพูดเงินกลับเรื่องไปหยัง
ห่วยกำตัว
อืม
เออ อืม
อ่าเอาไปแก้ไปเกื้อก็บ่ว่า
เออ
บ่ว่าหยัง
<laughs> เอาไปถอนก็บ่ว่า
แต่ว่าหันบ่เพิ่นผู้เอามาให้ ก็บ่ได้พูดพร่ำทำเพลงหยังนี่
เออ
เออ
ก็ยังเขาแก่ป่ามาให้ผม
เออ
เออ
แก่รถไปเอาป่ามาฮอดเอามาหยังมันก็ขนลงขนลงแล้ว
อืม โอ
เออ
ก็เอาห้นีคือว่าน่ะหนีไปโลด
เออ เออ
บ่เว้าหยังดน
ไปอาลาดเลยบ่ติ
มาหาให้ซี่จังซั่นน่ะ
เออ
ไปเอาหลอด
เออ
อุ้ยว่าซั่นดอก
ลักษณะคล้ายๆกัน
แม่นอันนี้ก็
อืม
งวดรุ่นมากก็ งวดมันเข้างวดนั้นก็ รถไอ้ที่รถมันชนท้ายผมบ่
เออ
งวดมันออก70บ่
แม่นเออ
67ว่ะแต่ว่าทะเบียนรถผมมัน 6 6770เนาะ
เออทะเบียนรถนะ เออ เออแม่น
บัดทีนี้น่ะ ทีมเงิน50 บาทลงนั่นนะ วางเงินซื้อทะเบียนมันส้นนั่นน่ะเอาไป
เออ
อ่า
ซ่อมเอาว่าซั่น
เออ
โอ้
เอาไปซ่อมตรงนี้เงิน50 บาทสิพ่อพ่อพวกเขามึงซ่อมเป็นว่าซั่น
เออ
ไปอ่อนหลอด
เอออืม
โอ้ย บ่แม่นดอกว่าซั่น
อืม
วันนี้คือกันวันนี้มาฮอดแล้ว
อ่า
ควักปั๊บปั๊บเลี้ยงไหนปั๊บไปออรอดคือกันเอา
เออ โอ้ลักษณะเดียวกันเลย
เมียกันมาเอา
หูจักบ่บัดนี้ผู้เอาเงินมาให้
บ่ฮู้ คือสุดมาชนรถผมน่ะบ่ฮู้คือกัน
เออ เออ
แต่ว่าหันตีผมตีเอา
เออ
อ้าวผมก็หาเงินก็หา
เออ เออ
แล้วก็ศูนย์
เออถ้าแม่นสามตัว
มันตามตัว 50
เออผู้เอามาให้ก็ห้า
แม่น
โอ้อืม
อ่า
อืม
ตี550
ครับผม
เออ
แล้วก็เลขสองตัวดึงลงไปคือ0550ตอนนั้น
โอ้บ่มีหยังหลายแล้วว่าติ
อ่า
แต่ผมบอกให้เอาไปมือก้อนมือนึงนี่ผมบอก63 62 63
เอ้าเป็นจังได๋คือแบบว่า623ซั่นบัดนี้
เอาเลขคูณตั้งแต่โดนแล้ว ฝันเข้าๆจังไดบุ
อ่า
เออ
มันสิแม่นอยู่บ่ว่าซั่นจำได้อยู่ทางจำได้เลยจำได้แค่นั้นนะสิออกจังซี่อยู่บ่มันคือออกสิออกอยู่เด้ๆซุหมู่นี้น่ะว่าซั่น
โดนหลายจนจำความฝันบ่ได้ติ อืมเป็นเข้าๆมาว่าเข้าไป เอ๊ะ
ห่วย
เลขอิหยังก็263
6 6 3 6 3 6 2 6 3ผมว่า
6263นี่
ครับ
ตัวเก่านี่ล่ะ
ผมบอกว่า ขึ้นไว้อะนะ
โอ
หรือจะเป็น93ผมว่าน่ะ
้ เออ
92บ่ซั่นนี่กลับหลังตัว
อืม เออ
เพราะเพิ่นงวดที่บอกเพิ่นไปเมื่อวานเมื่อก่อนนี่
อ่าสุดตองวัดเต้
เออ
ครับ มันสิเป็นจั่งซั้นนะ
โอ้
อืม
ถ้ามักไหลดีคือ5005
อ่า
ตัวที่
กันดอกสองตัวคือ5005
ตัวที่พ่อนั่นเว้านี่คือ550
อืม
ครับ แต่สิเปรียบไว้จั่งใดแล้วของผมกับน้ำผู้ชายเนาะ
อืม เออ
อืม
เครื่องผู้ชายเอามาให้แต่ก็บ่เฒ่ารุ่นเท่าผมนี่
เออ
อืม ยัง
แม่นมัน05บ่
05
ว่าติ
ให้เขาเจ้าเก่ารถบ่ต้องเขียนหลาย
เออ
อืม
เออบ่ต้องเขียนหลายตัวหรอกติ
ตัวหรอก
อืม
เออ
50แล้วมันก็ขึ้นบนขึ้นล่างแล้วแต่หมู่เจ้านะ
เอ
อืม
อ
คือเรียกสลาดมันได้เบิด
อืม คืออั่น
อืม
ตอนที่ไปเขาเจ้ามาขอขยันขย่อเอานี่ พ่อนั่นก็เลย เว้าไปซื่อๆติ
ก็ห่วยก็ถามดูแล้วก็ได้บอกไปท่านบอกไปย่านบ่ถือให้ฝันดีๆก่อนค่อยถามกันสิมาอีกอยู่ว่าซั่น
เออ
โอ้
คักๆก่อนเจ้
เออ
มาโดน บอกใบๆนี่นะว่าซั่น
อา
เออ
<laughs>
ยังใบ้ๆอีกอยู่
ปฏิขึ้นรถ
เออ
ซื้อของไงสิขึ้นรถเปิดประตูแล้วก็เลยว่าซื้อรถ62
อืม
63
โอ้อืม
เอ้ย ขึ้นรถมาอาลาแล้วแหล้วผม
อืมๆ เออ
สิคือบ่คือผมก็บ่ฮู้นำละว่า
เออ
อา
ถามก็บอกกันบ่
ถามก็บอก
เออบ่ได้อำไว้ สิถูกบ่ถูกบ่ฮู้ล่ะ
อืม
<laughs>
ว้ายผู้ออกอยู่กรุงเทพฯพุ่นเว้ย
อืม
เออ
แต่ว่าตัวมักคักๆนั่นคือ50
ครับ
ได้แล้วเป็นบ่เงิน50 บาทนี่
เออ
กำไว้แล้ว
ได้ไว้แล้ว
อืม อ้าวพี่น้องเนาะ
เขาก็บ่เครียดบ่ขมอิหยังมาปุ๊บก็
บ่
ควักวับๆเอาเงินให้รถ50บาทโลดติ
มา ไม่คิดบ่ไรปั๊บแล้วก็ดี
อา
โอ
เงินให้กำปั๊บแล้วผ้มก็ได้
เออ
อื
เงินหยังก็บ่ได้ว่า
ม
เออ
อืม
แกก็บ่เว้าแกก็ย่างลวงพุดไปรถจังซี่
หน้าจอครับผมเนาะก็
เออ
นะ
โอ
เอา
้
โอ
คือมาให้จังซี่ว่าซั่นคนก็แก่กว่าผมเนี่ยหน่อยนึง
้
เออ
อื
ก็สิได้ตีเป็นน้ำหาคือเก่า
ม
โอ
อืม้
คือสิ25ซั่นบ่
เออ
250บ่
เออ ก็ช่วงนั้นคือแม่นอยู่ดี คนสองคนเนาะ
คนสองคนเนี่ยนั่นก็น้ำหาผมก็น้ำหา
อื ม
เออ
ครับ
นี่สิ
ก็บ่
ผมบ่อยากตีไปหลายก็ตีไปหลายมันหลายโพด
เออ
ฟัง
เออ
ครับ
มี55ก็ต้องมี25แล้วเนาะ
จักแล้ว
อืม
เออ <chuckles>
อา
อืม เอา
อืม
บรรยากาศอย่างว่า ค่อยมาย้ำอีกทีหนึ่ง
ครับ
อืม
เออ ยัง
ยังอีกหลายมืออยู่
เออเวลายังอีกยาวไกล
อื
<laughs>
ม
ยังอีกหลายมืออยู่
เออ อย่างว่าFC ก็เอาไปก่อนนะครับเนาะ
เอาไปลองเบิ่งแต่ว่าอย่าไป
เออ
เฮ็ดหนัก
เออ
ตัวละ5 บาท 10 บาทแต่ว่าคันเขามันถือมาแล้ว
โอ้
โอ้ยเสียดายซื้อหลายเด้อย่าว่าเท่านั้น
เออ อย่าว่าแม่นบ่อืม ขึ้นอยู่กับ FC ที่เอาน้อยหลายขนาดใด
ผมก็ไปบ้านตรงหางอีกก็จะว่าเอ้ยวานเว้าเล่นเว้ย
เออ
อา
ซื้อ5 บาท 10 บาทนึงเท่านั้นแล้วซั่นว่า
เออ
ท่านตัว
เว้าบ่จูบใจโพดว่าติ
ก็เว้าผมก็ลงรถไปผมถามผมก็เว้าโลดนะ
เออ
โอ้ยซื้อเอาโลดซึ่งยิ้มพร้อม
เออ
โอ้คือยังตัวนี่เนาะ
อืม
เออ
อืม
ท่านตัวมัน มาคิดทั้งขางวับวับ
อืม
เอาของฝากตัว
เออ
อา
กำข้อมาให้ก็ขึ้นเทิงรถกำข้อมาให้ขึ้นเทิงรถไว้
อา
เออ
ห่วย
อืม
โอ้คือรับเรือเลยซุมื้อนี่ ก็เป็นอาจารย์มานี่
เออ
อ่า
กันถือเลขนะแม่นบ่ถือก็เจ้าไปซื้อกินเด้อวะ
โอ
อื้ มอืม
ซื้ออยู่ซื้อกินอยู่มีหยังก็ได้
อืม
เออ
ก็ได้กินอยู่ติ
พอได้กินอยู่
อืม
อืม ทำสิอยู่สิกินนี่มันบ่ยากนะเนาะอืม
ว่าหันก็
อืม
24
2442ว่าซั่นหรอก
อ่า
อืม
โอ้
งวด วางสามงวดที่ผ่านมานี่เขามาตลอดนี่แข่งว่าเขาตั้งสองตัวหรือสามตัวเพราะนั้น
มาเขาสองตัว
อืม งวดแรกเขาจักตัว
งวดว่างไปบ่เข้างวด
เออ
อืม
นั่นเข้าสาม
โอ
โอ้
้
สองบ่เข้าเข้าสาม
เออไปเขาสาม
เอาสามเลย
โอ
เข้าสาม้
ครับ
งวดสามหยังหึ
อืม
ควันหลังไปหามันนี่ว่ามันสามหนึ่ง
สามสองเก้าสาม
โอ้เขาสามตัวสองงวด เออมาเขางวดที่แรกงวดชุด
362ว่าสามหยัง
เอ
ว่า 361
อ เออครับ
ว่านั่นผมจำบ่ได้
โชคมานำด้วยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีครับผม
อ่า แต่ว่างวดนี้ก็